ดูด่วน บีจี ต้องหวังตัวไทยปัง ส่วนกาญจนบุรีทุ่มหลักร้อยล้านจัดคิงคัพอลังการทีมชาติไทยหวังแชมป์ขณะที่อินโดจุกคัดบอลโลกเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เรื่องราวของฟุตบอลไทยเนี่ยผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียกันหน่อยนะครับตอนนี้กำลังหาทีมที่เจ็ดและที่แปดของเอเชียในการไปเล่นฟุตบอลโลกก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วก็พวกญี่ปุ่นอิหร่านเกาหลีใต้อุซเบกิสถานนะครับ ตอนนี้อยู่ในอีกรอบหนึ่งล่าสุดมีการจับสลากแบ่งสายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าอินโดนีเซียนะครับทีมจากอาเซียนที่ผ่านมาถึงรอบนี้ได้เนี่ย ในคัดบอลโลกรอบนี้เขาจะไปอยู่กลุ่มเดียวกับอิรักแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับ ส่วนอีกสายเนี่ยเป็นกาตาร์ ยู เอ อี แล้วก็โอมานนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง ในการแข่งขันครั้งนี้เขาจะเอาแชมป์ของกลุ่มนะครับไปเล่นฟุตบอลโลก แบบอัตโนมัติ อ่าใครเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยได้เล่นบอลโลกต่อจากญี่ปุ่นอิหร่านเลย ส่วนรองแชมป์เนี่ย จะต้องมาเจอกันแบบเหย้าเยือนเพื่อคัดหนึ่งทีมไปเพย์ออฟกับทวีปอื่นอีก เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียก็ยังมีหวังนะครับในการลุ้นไปบอลโลกแต่ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่า สนามกลางก็จริงนะในรอบนี้เนี่ยแต่มันกลางซาอุกับกลางกาตาร์ดิ สายหนึ่งซาอุสายหนึ่งกาตาร์ คือทำอินโดร้องคือจุดนี้แหละคือมันเตะสนามกลางที่ไม่เป็นจริงคุณผู้ชม มันไปเตะที่ซาอุที่กาตาร์ซึ่งสองทีมเนี้ยมันก็อยู่ในการคัดเลือกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูว่าอินโดนีเซียนะครับจะไปได้ไกลแค่ไหนในคัดบอลโลกครั้งนี้จะไปถึงบอลโลกได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเตะในช่วงปลายปีนี้ละสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอลุ้นกันว่าแปดทีมของเอเชียเนี่ยจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้น่าติดตามอินโดนีเซียนะ เขาจะเต็มทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นที่ดึงมาใหม่โอนมาใหม่โค้ชก็เป็นนักเตะระดับโลกมาคุมทีมอย่างไลกาด อ่ะอย่างพาทริคไคเวิร์ด รอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอินโดนีเซีย จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวของ ฟุตบอลคิงคัพมาฝากกันเมื่อวานนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ผมไปร่วมงาน เอฟ เอ Thailand Award มานะครับจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะที่นาทองเหม่งจ๋าย มีผู้ใหญ่ในวงการนักบอลไปหมดนะครับมาดามแป้งรางวัลที่เราคงทราบไปแล้วนะครับ Young Player เป็นของคณะคำยก ลูกยิงยอดเยี่ยมในนามทีมชาติไทยเป็นของปรเมศอาจวิไลสองแข้งจากเมืองทองนะครับส่วนนักเตะยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของนิโคลัสมิเคลสันปีนี้เป็นมิเคลสันนักฟุตซอลยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยเป็นของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสกันก็คือเรื่องของเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ ก่อนหน้านี้มีข่าวมาตลอดว่าสงขลาเนี่ยเป็นตัวเต็งโอ้โหเขาบอกเลยสงขลาพร้อมทุ่มพร้อมจะจัดเพราะว่าจัดครั้งที่แล้วเนี่ยได้รับกระแสตอบรับที่ดี แต่ทางฝั่งคู่แข่งอย่างกาญจนบุรีเนี่ย เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาก็มุ่งหวังที่จะจัดฟุตบอลคิงคัพ ปรากฏว่าอย่างนี้หลายคนทราบข่าวไปแล้วนะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ได้เลือก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพโอ้ถือว่าพลิกล็อกแล้วก็เซอร์ไพรส์เมื่อวานนี้มี นายแพทย์ประวัติที่เป็นประธานสโมสร พลังการแล้วก็น้องโชน้องเชอแตมก็ไปด้วยผมผมเห็นอยู่ที่งาน เอฟ เอ Thailand Award ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยว่ากาญจนบุรีเนี่ยทุ่มกับการจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพครั้งนี้มากๆทุ่มงบประมาณเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีรายงานว่ากาญจนบุรีเนี่ยจ่ายค่าเซ็นสัญญาการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพไปอีกสิบห้าล้านบาทโดยจะใช้สนามกีบบัวเป็นรังเหย้า เขาบอกเลยเหตุผลว่ากาญจนบุรีเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสนามสมาคมเนี่ยก็ไปตรวจสอบและให้คำแนะนำไปแล้วคือต้องเพิ่มจำนวนของอัฒจันทร์เพื่อให้แฟนบอลเข้าไปชมการแข่งขันได้มากขึ้น ซึ่งสโมสรกาญจนบุรีกาญจนบุรีเองเนี่ยเขาก็ปรับปรุงสนามอยู่พอดี และอีกหนึ่งข้อดีคือกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็มีแฟนบอลที่หนาแน่น เขาบอกว่า เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ ถ้าปรับปรุงสนามได้แล้วเนี่ย ฟุตบอลไทยไปจัดเนี่ยมันจะมาสามารถสร้างกระแสได้เป็นอย่างดี ซึ่งกาญจนบุรี ทำได้แน่นอนอันนี้ทางฝั่งสมาคมก็บอกมานะครับ ส่วนทางฝั่งนายแพทย์ประวัติเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนเลยว่าทุ่มเต็มที่กาญจนบุรีจะจัดฟุตบอลคิงคัพให้ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นแฟนบอลแถวนั้นเนี่ยรอดูได้เลยกาญจนบุรีปีนี้มาจริงทุ่มจริงนะครับทั้งสโมสรรวมถึงการได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพการจัดคิงคัพโอ้โหน่าดูมากนะครับคุณผู้ชมคิงคัพวันนี้ทีมชาติไทยของเราจะไปแข่งเนี่ยในช่วงเดือนกันยายน ก็จะมีอิรัก ฟิจิแล้วก็ฮ่องกงติดตามรับชมกันเดี๋ยวได้รู้กันว่าเราจะจับสลากเจอใครในเร็วๆนี้นะครับน่าสนใจน่าไปเที่ยวมากนะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยโหเป็นจังหวัดที่สำหรับผมมีมนต์เสน่ห์ มีอ่ามีทางรถไฟ มีโอ้โหไปนอนเป็นแพ น้ำตก ในเมืองก็มีคาเฟ่สวยๆเยอะแนะนำให้ไปไปเที่ยวไปดูบอลแฟนบอลน่าจะมีความสุขและแฟนบอลที่กาญจนบุรีเนี่ยน่ารักใช่ป่ะเยอะมากนะเห็นได้จากกาญจนบุรีลงแข่งขันในฤดูกาลล่าสุดก็ติดตามรับชมกันซึ่งอิชิอิเนี่ยก็เตรียมแผนงานไว้แล้วนะครับก็หวังถึงแชมป์เหมือนกันสำหรับฟุตบอลคิงคัพครั้งนี้เพราะสถานการณ์ของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าและบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ดีครับกระจายไปให้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยให้ทีมชาติไทยเราเข้าถึงให้ได้ง่ายๆเนี่ยแหละมันจะทำให้กระแสฟุตบอลไทยดีเอาผมเห็นด้วยนะที่ไปที่กาญจนบุรีส่วนสงขลาก็ไปว่ากันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันเพราะเขาเพิ่งจัดไปเมื่อปีที่แล้วเองนะครับอ่ะจบเรื่องราวของทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตบอลคิงคัพผมขอไปปิดท้ายเรื่องราวของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยเป็นทีมที่ผมได้ดูเกมอุ่นเครื่องทั้งสองแมตช์ที่ลงสนามนะครับซึ่ง บี จี ก็เก็บชัยชนะได้ทั้งสองแมตช์นะชนะมหาสารคามแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะขอนแก่นถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ลงตัวนะแต่ผมก็รู้สึกว่า บี จี ในฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าจะหวังนะเท่าที่ดูอ่ะต้องหวังจากนักเตะไทยนะ คือนักเตะต่างชาติถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่มันยังไม่ว้าวเท่าทีมอื่นๆจริงๆแต่นักเตะไทยเนี่ยผมเห็นแล้ว ที่จะเป็นทีเด็ดของ บี จี ในฤดูกาลนี้ คือการเข้ามาของเอกนิษฐ์ปัญญา เพื่อมาเล่นร่วมกับชนาธิปสงกระสินเมื่อวานนี้นะที่เจอขอนแก่นน่ะไอประตูตีเสมอเนี่ย มันก็มาจากที่เอกนิษฐ์เล่นกับชนาธิปชนาธิปไปสู่เส้นแล้วก็ปาดให้เพื่อนร่วมทีมยิงเฮ้ยผมว่าสองคนนี้จะเป็นทีเด็ดของ บี จี นะชนาธิปเอกนิษฐ์ขอแค่อย่าเจ็บ เออเฮ้ยผมว่าบุ๊กมาอยู่ บี จี อ่ะรู้สึก เออเนี่ยเห็นว่ากลับมาจากเจลีกแล้วได้อะไรบ้างเนี่ยอ่ะผมเห็นเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย บอลเขาพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้นกล้าลากกล้าลุยมากขึ้นแต่อาจจะยังต้องปรับจังหวะแต่ข้อดีการได้บุ๊กมาเนี่ยมันทำให้พี่เจชนาธิปมีนักเตะที่เซนส์บอลทันกันมาเล่นเขาก็จะมีตัวเลือกในการเล่นมากขึ้นก็ต้องหวังจากนักเตะไทยเลยครับ บี จี ในฤดูกาลนี้ยังมีเวลาให้โค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ได้จูนทีมนะก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าจะจูนทีมได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนจะทำให้ บี จี เนี่ยแข็งแกร่งได้หรือเปล่าเพราะดูแล้วเนี่ยยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเยอะจริงๆสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับแต่ก็ได้มีโปรแกรมอุ่นเครื่องเยอะๆก็ได้แก้ไขข้อผิดพลาดเพราะโปรแกรมสามเกมแรกของ บี จี เนี่ยผมบอกเลยว่าหนักพอสมควรนะครับถ้าเตรียมทีมไม่ดีเนี่ยอาจจะหลุดวงโคจรได้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าผลงานของ บี จี จะเป็นยังไงแต่เสียดายจริงๆนะผมอยากให้ บี จี อ่ะไปดึงนักเตะ ต่างชาติที่เกรดดีกว่านี้หน่อย นักเตะต่างชาติเยอะก็จริงนะแต่ผมยังรู้สึกว่ายังไม่ว้าวกับใคร ถ้ามีว่าว้าวอย่างคริสพิมมาอะไรเนี่ยผมว่า บี จี จะกลับมาน่าสนใจอีกหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ก็รอดูนะเพราะ บี จี เป็นทีมใหญ่ถ้าเกิดเขาฟอร์มดีผลงานดีเนี่ยมันก็จะเรียกกระแสแฟนบอลเข้ามาสนามกันเยอะมากขึ้น ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนัดเปิดฤดูกาลจริงๆแหละว่าจะเป็นยังไงสำหรับ บี จี ปทุมนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันเช่นเคยนะครับรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วรวมไปถึงเนี่ย ฟุตบอลไทยลีกล่าสุดได้ข่าวดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมคือจะได้ บี วาย ดี เข้ามาสนับสนุน ฟุตบอลไทยลีกนะครับเป็นผู้สนับสนุนใหญ่รายใหม่เลยก็จะอาจจะเรียกว่า บี วาย ดี ไทยลีกแหละแล้วเขาจะมาหนุนฟุตบอลไทยทุกลีกเลยไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามเดี๋ยวผมจะไปงานแถลงข่าวด้วยได้ไปเจอกับสุพนัทเหมือนตานิรบดินทร์อดิศักดิ์ไกรสอนก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีความอัปเดตว่าจะมาหนุนกี่ปีเงินเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ